คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่ สวัสดีค่ะวันนี้คุณวันจะมารีวิวนี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะการบ้านใช่ไหมครับ
กันบ้าน
จะมาอ่านให้พี่ๆฟังนะครับ
ที่ฟังครับ
ขุนพลอยู่ชั้นไหนแล้ว
ชั้นอนุบาลหนึ่ง
ขุนพลเข้าโรงเรียนแล้วนะ อยู่อนุบาล1นะครับ มาอ่านในสไตล์โรงเรียนของน้องขุนพลนะ มาฟังกันดีกว่า เริ่มได้เลย
บอทอบท ทออีทีไม่เอกที่
ตรงนี้
บทที่สี่สระเอ เอกอเก เอรอเลเกเลเอทอเทยอยาเทยา ตออาตาเอขอเคตาเข สอสาเอกเกสาเก
<laughs> อ่านชัดๆหน่อยสิครับลูก
เอ
หายใจด้วย
วอเว รออาลา เวลา เอฮอเฮฮออาฮาเฮฮา
<laughs> ต่อ
บอทอบททออีทีไม่เอกที่บทที่ห้าสระแอแอพอแพ แอพอแพ แอบอแบ
แบมือ
แค่นี้ไหม
ต่อเลย ต่ออีกนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย
แอหอเห เอเงเงกอ
ชัดๆหน่อย
อากาแอฟอเฟกาเฟ
อ่านว่า
ตออามอตามแอจอแจตามแจ พอแค่นี้ไหมคะ
อ้าว อีกอันนึงนะคร
คัรับอันสุดท้ายเหรอ
บ เหลือสระโอด้วย อันนี้บทที่เท่าไหร่ อันนี้อ่านว่า
บอทอบททออีทีไม่เอกที่
บอ ชี้
บทที่หกสระ
สระอะไรครับเนี่ย
สระอุจออุจุหออุหุดออุรุชออุชุ
อืม
พออาพายออุยุพายุสออุสุขออาขาสุขาบอทอบททออีทีไม่เอกที่ บทที่เจ็ด
สระ
สระโอ โอบอโบโอตอโต โอคอโค โอโมโอ โอคอโค โอถอโถ
ละ เก่งมาก และอันนี้อะไรเนี่ย อ่านว่าไงครับ
อันนี้โอซอโซไม่เอกโซ
อ๋อ อันนี้ล่ะครับ
อันนี้โมโหครับ
อ่านยังไง
โอโมโมโอหอโหโมโห
ไม่เห็นมองเลย เอาหมดหรือยัง ยังไม่หมด ต่อ สุดท้ายละ
โอโรโล
อ่า
มออามาโลมา
อืม
ยออูยูโอโดโดยูโด
เอ้ยเก่งมากจบการบ้านแล้ว วันนี้การบ้านของสัปดาห์นี้นะคะ
แล้ว
เสร็จแล้ว
มีอะไรอีก
เอ๊แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มารีวิวแค่การอ่านนะ ทางนี้เราจะรีวิวอันนี้ด้วย <laughs> ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ของเล่น20 บาท แต่ไม่มีไฟด้วยมองตรงทางนี้ครับเองเอง
ไม่ใช่ครับด้วย
มันคือไข่เซอร์ไพรส์แฟ้ขอบคุณครับผมก่อน ขอบคุณครับ มีอะไรนะ ว้า
ไข่แม่ควีน
ว โอ้ double ไข่เลย ไหนขอดูหน่อย เอาแม็กควีนอีกแล้ว วันนี้ได้สีม่วงนะครับ
จะได้ซ้ำไหม จะได้ซ้ำไหม
ไม่รู้เหมือนกันแม่ภาวนาว่าไม่ให้ซ้ำนะครับ
น่าจะซ้ำ
ของที่ร้านอีกเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะ
ครับ
วันนี้ขุนพลไปโรงเรียนสนุกไหมครับ
สนุกครับผม นี่ครับ
โอ้ แกะเร็วมาก ว้าย
เชอริฟ
อะไร sheriff ได้ยัง
ยังครับผม
เย้ ชัยโยไหนขอดู sheriff ใกล้ๆหน่อย sheriff คือรถตำรวจในเรื่องอะไรครับ
แต่ว่า เนี่ย พ่อครับผมไม่ได้ซ้ำอะครับเชอริ
sheriff ไหนๆขอดูหน่อยลูกมาโฟกัสก่อนนะ
ฟที่จับแม็คควีนนะครับ นี่เป็นรถตำรวจนะครับ
อู้ไหนๆค่อยๆหัน sheriff
รถตำรวจผู้ชายครับ
เหมือนที่พ่อทำโปเกมอนหันนะอันนี้มีตา อันนี้เป็นสัญลักษณ์เอ้ยมีชื่อด้วยนะครับนายอำเภอ รถนายอำเภอในเรื่องแม็กควีนซึ่ง
ยีน
ปีหน้าเนี้ยแม็กควีนจะเข้าโรงอีกแล้วนะ กลางปีหน้านะครับ คา 3ใช่ไหม
ค่ะภาค 3ครับ
มาเลยอันไหนลองวิ่งซิ sheriff ซิ่งไหม
อันนี้ภาค 2แล้วเนี่ย
sheriff จะจับผู้ร้ายทันหรือเปล่า ว้าว แค่นี้เอง sheriff ค่อนข้างแก่ อุ้ยกระเด็นแล้ว sheriff หล่อมากเลย โอ้โห เท่สุดๆน่าชอบไหมครับ
ชอบ
เย้
ยายเชอรี่ล้มแล้ว
<laughs> อ้าว จบหรือยังเอ
จบ่แล้
ย จบแล้วนี่มีสติกเกอร์อีกเหมือนเดิมนะครับ
ว
เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้นะ ส่วนใหญ่สติกเกอร์นี้จะไม่ได้ใช้นะคะพี่ เนาะใช่ไหม
ใช่
อ้าว สวัสดีครับก่อนนะลูกนะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ว่ายังไงนักเรียน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
<laughs> เก่งมากครับ
ให้นิ้วชี้ตรงกับ
ตรงกับอะไร
คิ้วให้นิ้วโป้งตรงกับจมูกครับ
อ่าใช่ใช่น้องขุนพลเข้าโรงเรียนแล้วนะคะเผื่อพี่ๆสงสัยว่าเข้าโรงเรียนยัง
เลย คอไข่เลยครับ เนี่ย
4 ขวบแล้วนะคะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะผม
บ๊ายบายนี่อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ขุนพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย